สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่มุกอีกแล้วนะคะ ตอนนี้มุกอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษา 70 ค่ะ ไซส์ 18.7 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ราคาเพียงแค่ 2,090,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ มาดูข้างในกันเลยค่ะลูกค้า ตรงนี้นะคะเป็นโรงจอดรถนะคะ สามารถจอดรถได้ 1 คันนะคะ หน้าบ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ พื้นที่โล่งๆ ลูกค้าสามารถวางไม้หินอ่อนนะคะ นั่งเล่นนั่งชมวิวได้เลยนะคะ มาดูในนะคะ การตกแต่งของเขานี่คือเรียบๆดูหรูนะคะ ตรงนี้เป็นโซนนั่งเล่นนะคะ โซฟาแถมให้แล้วก็โต๊ะชั้นวางของนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ มีเก้าอี้ให้4ที่นั่งนะคะ ลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะ ไม่ต้องเสียเงินซื้อเพิ่มเลยนะคะ เราแถมให้นะคะ มาห้องครัวค่ะ ห้องครัวตรงนี้ของเราทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ยาวๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับติดตั้งเตาแก๊สและฮูดดูดควันนะคะ แล้วก็โครงหลังคานะคะ ตรงครัวค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นหลังคา PU โฟมนะคะ กันร้อนด้วยนะคะ ห้องน้ำด้านล่างตรงนี้นะคะ ของเรามีเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปูผนังตรงนี้ให้จนสุดเหมือนกันนะคะ ใช้งานได้อาบน้ำได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างบนกันนะคะ ด้านบนจะเป็นไทป์3ห้องนอนนะคะ แล้วก็ห้องนี้นะคะ สามารถทำเป็นห้องนอนได้ แล้วก็ห้องพระห้องเก็บของได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็แอร์นะคะของเราแถมให้ตัวหนึ่งยี่ห้อชาร์ปนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องถัดไปค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนด้านหลังเหมือนกันนะคะ สามารถทำเป็นห้องนอนพักอาศัยได้นะคะ ได้หนึ่งห้องนะคะ ใส่เตียงนอนได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูจุดถัดไปค่ะ จะเป็นจุดห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนี้นะคะ คือตรงนี้เป็นโซนอาบน้ำนะคะโล่งๆนะคะ สุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็ผนังปูให้เหมือนกัน ใช้งานได้สวยงามเลยนะคะ ห้องนี้แถมแอร์ให้1ตัวเหมือนกันนะคะ แล้วก็ห้องนี้ของเราจัดเฟอร์นิเจอร์ชุดเครื่องนอนให้แล้วเรียบร้อยเป็นเตียงนอนแล้วก็ที่นอนนะคะ อันนี้เป็นของใหม่แถมให้ลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็มุกฝากด้วยนะคะ ลูกค้าหลังนี้ค่ะ 18.7 ตารางวานะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแล้วก็ 1 ห้องครัวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ราคาถูกมากเพียงแค่ 2,090,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ โครงการพฤกษา 70 นะคะ อยู่เส้นฉลองกรุงนะคะ แล้วก็ใกล้ทำเลของนิคมลาดกระบังนะคะ แล้วก็ใกล้ทำเลสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตลิงก์ใกล้มากๆเลยนะคะ เดินทางก็สะดวกด้วย มุกฝากด้วยค่ะ โทรหาน้องแพทได้เลยที่เบอร์ 0805797690 ฝากด้วยค่ะ